ยกต่อไปยกที่4นะครับระหว่างฝ่ายแดงเพชรบูรพาน้ำเงินนี่อรชุนเล็กนะครับ แดงต่อประมาณ 4-1 นะครับ กด3ขึ้น4นะครับราคาต่อรองอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับ3ต่อ5ต่อ1 5ต่อ1แดงเพชรบูรพานะครับ ชลบุรีอาร์ทมวยไทยหรือว่าเพชรดำลูกทัพใหม่น้ำเงินอรชุนเล็กศิษย์แม็กหรือว่าสอเวียงใจนะครับ ราคาอยู่ที่ฝ่ายแดงประมาณ 4-1 นะครับ ยกต่อไปยกที่4นะครับมาจับตาดูนะครับว่าจะน็อกหรือเปล่านะครับ มวยใหญ่ในโอกาสนำน็อกสูงนะ เป็นรอบที่2ศึกเพชรยินดีนะครับถ่ายทอดมวยเด็ด789นะครับ แดงอรชุนเล็กน้ำเงินนี่ไอ้น้ำเงินเพชรอรชุนเล็กแดงเพชรบูรพานะ แดง 5-1 แดง 5-1 มันเมาน้องมันเมา โดนหมัดหรือโดนศอกน็อกอะดูนะครับ แดง 10-1 แดง 10-1 ไอ้น้ำเงินหมดแล้วนะ น่าจะน็อกอะดูแล้ว ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว อรชุนเล็ก ศิษย์แม็กนะล่วงมาแล้วนะครับ ฝ่ายแดงนะเพชรบูรพานะครับเพชรบูรพาชลบุรีฟันศอกชนะน็อกไปนะครับมีนายงทัพใส่รับอยู่ ไม่น่ามีปัญหานะครับ
ผลการแข่งขันเพชรบูรพา
เงินฟรีเงินฟรี 5-1 เงินฟรี
นักมวยฝ่ายแดงเป็น
เพชรบูรพานะครับชลบุรีนะครับชนะนะครับ